ก็ขออวยพร ให้ทุกคนมีสุขภาพดีเป็นอันดับแรก ต่อไปก็ ขออำนวยพรให้ ประสบความสำเร็จในความตั้งใจ ความตั้งใจของมีของเรามีขนาดไหน ก็ขอให้ความสำเร็จเกิดขึ้น ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้นั้น ก็อาศัย หลายฝ่าย แต่เวลานี้ เรารู้สึกว่า ชนาพัฒน์มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นเยอะ ไปเสียไหนใครก็ร้องเรียกร้อง อยากจะมาเรียน ก็แสดงว่า งานที่เราดำเนินการไปนั้น ได้ดำเนินการไปโดยแบบถูกต้อง ถูกใจ ถ้าถูกใจของผู้ที่ ต้องการจะมาศึกษาในด้านนี้ การศึกษาในด้านนี้คือการพัฒนา สิ่งที่ ยังล้าหลัง ให้เป็นการพัฒนาที่ มีความทันสมัยขึ้น เพื่อให้ทุกคน เข้าใจว่าการที่เราเกิดมาเป็นคนเนี่ย มันมี ศักยภาพมนุษย์เรามีศักยภาพ มากกว่า ทางสัตว์เดรัจฉานเช่น สุนัขสุกร วัวควาย อะไรเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะพัฒนา ขึ้นมาได้ แต่มนุษย์เราสามารถพัฒนา จาก เกวียนธรรมดามาเป็นรถยนต์มาเป็นเรือบิน พัฒนามาได้อย่างมากมาย หลวงพ่อก็หวังว่า สถาบันชนาพัฒน์ของเรา ก็จะสามารถ พัฒนาอะไรขึ้นมาได้ขึ้นมาเป็นจุดเด่น เขาเรียกว่าจุดเด่น เมื่อทำจุดเด่นนี้เด่นขึ้นมาแล้ว จุดเดียวเท่านั้น ก็ทำให้ สถาบันมีกำลัง ถ้าหากว่า ยังคลานอยู่ หรือยังอืดอาดอยู่ก็เรียกว่าไม่ทันเขา เมื่อไม่ทันเขาก็เรียกว่าหาจุดเด่นไม่ได้ เราก็มีความคิดที่จะเป็นตัวของเราเอง เมื่อมีความคิดเป็นตัวของเราเองแล้วก็เกิดการจุดเด่นขึ้น เมื่อเกิดจุดเด่นขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์ แก่สถาบันเป็นประโยชน์แก่ การดำเนินชีวิตของคนเราที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ใช่ว่าการดำเนินชีวิตแบบ สถาบันจะต้องเป็น สิ่งที่เราเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็สามารถพลิกแพลงเพื่อให้ เกิดความ เจริญให้มันทันสมัยเช่นอย่างตัวเสื้อ หรือผ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ เนื้อเนื้อมันก็ เรียกว่าอันนี้ผ้าชั้นดีอันนี้ผ้าชั้นเลว มันก็มีอยู่ แต่เราก็รู้ว่าเมื่อเวลาเราทำไปเนี่ย เรากำลังทำผ้าชั้นดี ใส่เสื้อไปคนก็รู้ใส่อะไรไปคนก็รู้ ก็ทำให้เกิดความเป็นจุดเด่นขึ้น เมื่อจุดเด่นเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย แต่ก่อนหลวงพ่อยังไม่เคยได้ยิน ไอ้สัมสนาย เพิ่งจะมาได้ยินก็ ไปไกลแล้ว หมายความว่า ของเขาดี ของเราก็เช่นเดียวกัน หลวงพ่ออยากจะให้มีอะไร ที่มันเด่นเขาเรียกว่าจุดเด่น เป็นสินค้าก็ได้เป็นอะไรก็ได้ เกิดขึ้นจากชนาพัฒน์ ถ้าเมื่อเกิดขึ้นได้เมื่อไรแล้วเนี่ย ผลประโยชน์จะเกิดขึ้นแก่ ทุกคนผู้ที่อยู่ในชนาพัฒน์ เพราะว่า เราเรียนชนาพัฒน์เรียนพัฒนาธรรมชาติ พัฒนาธรรมชาติไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าแก้ไขธรรมชาติให้ดีขึ้น แต่ก่อนมีเกวียน แต่เดี๋ยวนี้เกวียนใช้ไม่ได้แล้ว มันเป็นคนละเรื่องกัน ฉันใดก็ฉันนั้น เรามีแต่ว่าเราพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ ให้ก้าวไกลขึ้น ได้สักอย่างหนึ่ง ก็จะถือว่าเลอเลิศ ถือว่าไปจากชนาพัฒน์ประเทศไทย เพราะฉะนั้น ก็ขออวยพรให้แก่ ผู้ที่ทำงานเสียสละมาเป็นเวลาหลายปี มองดูแล้วก็ น่าอัศจรรย์ ว่ายังสามารถช่วยงานหลวงพ่อได้ทุกคน ยังไม่ได้ถอยเลย ยังอยู่ตัวเก่า ในที่สุด ก็จะเจริญให้เห็น เรามองดูแล้วในเวลานี้ ก็รู้สึกว่า มีอะไรหลายอย่าง ที่โลกต้องการ เราก็จะพยายามทำสิ่งนั้นให้ปรากฏชัดเจนขึ้น เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่สถาบันต่อไป และเป็นประโยชน์ต่อเราด้วย เป็นประโยชน์จริงๆ ก็ขอให้ ได้รับผลได้รับประโยชน์โดยทั่วถึงกัน เรียกว่า เราเป็นคณะหนึ่ง ที่จะทำโลกนี้ให้เจริญ เรือบิน ที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราขี่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาทำปีเดียว เขาทำมาหลายชั่วอายุคนกว่าจะบินได้ ฉันใดก็ดี งานต่างๆจะเป็นเสื้อผ้าหรือจะเป็นเครื่อง สิ่งใดที่รับผิดชอบอยู่ เราสามารถพัฒนา ให้ถึงจุดเด่นได้ เราก็จะสำเร็จผล สมองของคนเราไม่ได้ เก่งกว่ากันสักเท่าไรหรอก แต่ว่า อาศัยสติปัญญาอาศัยสมาธิ อย่างที่หลวงพ่อสอนสมาธิอยู่ทุกวันเนี่ย เมื่อนั่งสมาธิแล้วจิตมันก็สงบ พอสงบแล้วอารมณ์ที่มันเป็นมลทินมันก็หลุดไป พอหลุดไปแล้วจิตมันก็สว่างขึ้นมองเห็นหนทาง แล้วก็เราก็ทำงานนั้นสำเร็จขึ้นมา เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เราคิดดูตั้งแต่สมัยโบราณ มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ มนุษย์ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาแล้ว เยอะทีเดียวที่พัฒนา เพราะฉะนั้น ขอให้สถาบันชนาพัฒน์เรา ตั้งมั่นมั่นคง ให้เป็นจุดเด่นขึ้นมา เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกต่อไปสวัสดี